ใครๆเขาก็ได้กัน พึงมีขั้นต้น ของผู้บริโภคผู้บริโภคก็คือผู้ที่ใช้สินค้าและบริการ นะ ไม่ใช่หมายความว่าไปซื้อข้าวเหนียวปิ้งไปซื้อข้าวเหนียวมะม่วง อย่างเดียวนะนักเรียนไปซื้อต้นไม้ไปปลูกเนี่ยก็ถือว่านักเรียนเป็นผู้บริโภคเพราะเราไปซื้ออะไรมา ต้นไม้มาหรือเราไปซื้ออิฐซื้อปูนซื้อทรายมาสร้างบ้านนะ ก็เป็นผู้บริโภคเหมือนกัน อ้าวเขียนหัวข้อเสร็จแล้วยัง เสร็จแล้วนะ เอาลองดูความหมายที่พูดมาต้องเยอะเยอะนะ ความหมายของคำว่าสินค้า สินค้า หมายถึงสิ่งที่ผลิตขึ้น นะ สิ่งที่ผลิตขึ้น นักเรียนไม่ต้องเขียนหรอกไม่ต้องเขียน สินค้าหมายถึงสิ่งที่ผลิตขึ้น นำมาซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ และตอบสนองความต้องการของมนุษย์ นะเพราะฉะนั้นสิ่งของอันไหนก็ตามที่สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ ก็ถือว่าอันนั้นเป็นสินค้า มนุษย์เป็นสินค้าไหม ไม่เป็น ไม่เป็นมนุษย์นี่มีสิทธิเฉพาะส่วนบุคคลจะซื้อขายได้ไหม ไม่ได้ นะไม่ได้แต่เราก็ชอบแอบซื้อ ใช่ไหม ค้ามนุษย์เคยได้ยินไหม ผิดกฎหมายไม่ได้ ยกเว้นมนุษย์นะอันนี้คือเขาเรียกว่าสินค้าจับต้องได้ ยกตัวอย่างนี่ ที่แทนจันชอบ แทนจันชอบยังมีไม่ครบเลยนะแทนจันต้องไปซื้อให้ครบแทนจันจะซื้ออะไรดี อันนี้คือสินค้าน้ำปลาคนละขวดไหม ไม่ใช่น้ำปลา ไม่ใช่น้ำปลาอันนี้อาหารประเภทอะไรนะ อาหารเพื่อสุขภาพใช่ไหม เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะ แล้วก็ อันนี้ ชอบไหมคะชอบไหม ทั้งหมดมาเนี่ยชอบตรงนี้นะตอนนี้คุณครูอนุญาตให้เลือกคนละหนึ่งชิ้น เลือกคนละหนึ่งชิ้นใช่ไหม เลือกไว้เลือกไว้ อ้าว พอยัง เอาพอแล้วนะเอา ดูรูปร่างด้วยสายตาใช่ไหมแล้วก็ดึงดูดด้วยสายตาเอามาใส่กระเป๋าของตัวเองไว้ ใส่กระเป๋าแล้วปิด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 กระดุมเงียบๆแล้วก็เงียบไว้ต่อไป นั่นแหละได้ไปแล้วคนละอัน ต่อไปคำว่าบริการ บริการ อันนี้ที่เขาเรียกบอกว่าเราไปซื้อบริการเนี่ย บริการมีหลายประเภทนะ ใช่ไหม ที่มันผิดกฎหมายคือบริการอะไร ค้าประเวณีบริการทางเพศใช่ไหม ใช่ผิดแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้บริการหมายถึงฟังให้ดี การผลิตที่ให้ประโยชน์ในการอำนวยความสะดวก ความพึงพอใจความรู้และความบันเทิง เอาเรียนลองดูซิอะไรที่เขาผลิตขึ้นเพื่อประโยชน์ในการอำนวยความสะดวกความพึงพอใจความรู้ความบันเทิง ไปต่อเล็บ ได้ไหม บริการไหม บริการ เอาลองยกตัวอย่างนะเอาลองยกตัวอย่างเป็นความรู้ความบันเทิงความสะดวกความสบายเอาผู้หญิงแทนจัน อะไรคะ อย่าอึมอย่าอื้อเร็วๆอะไร ยกตัวอย่างเร็วการบริการ
สระผม
อะไรคะ
ทำผม
ทำผม ลักษิตา ทำอะไร
ขับรถแท็กซี่
ขับรถแท็กซี่ ต่อไป ตอบให้ได้นะทุกคนเลย
ขับรถเมล์
ขับรถเมล์ เอาละ
เป็นเด็กเสิร์ฟ
เป็นเด็กเสิร์ฟใช่ไหมเป็นเด็กเสิร์ฟใช่ ได้ทิปไหม ได้พอใจก็ได้ทิปเป็นอะไร
พยาบาลค่ะ
เป็นพยาบาลใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่เอาพยาบาลกลับบ้านได้ไหม ไม่ได้นะแต่หายเจ็บหายป่วยพยาบาลทำแผลได้ใช่ไหม เราไม่ต้องทำเองจ่ายเงินไปทำแผลให้แล้วเราก็กลับบ้านไปดึงพยาบาลกลับบ้านได้ไหมไม่ได้อ้าว
เป็นคุณครูค่ะ
เป็นคุณครู ไหนมีใครอยากได้ครูกลับบ้านบ้าง ไม่มี มีคนเดียวรักสิตายกมืออยากได้คุณครูกลับบ้าน นอกนั้นไม่มีใครอยากได้กลับบ้านเลย เอามือลงคนต่อไป
ขับรถประจำทางค่ะ
ขับรถประจำทางเมื่อกี้รถเมล์รถประจำทางรถแท็กซี่คนข้างหน้า
คุณหมอค่ะ
เป็นคุณหมอเป็นคุณหมออ้าวบริพัตรไปเอามา เฮ้ย เพราะคนแถวนี้อยากตอบ อ้าวลองตอบลองตอบให้ตอบทุกคนเลยถ้าตอบผิดเมื่อไหร่หยุดอ่ะ
ขายอาหารครับ
ขายอาหารอิ่มสบายท้องอยู่กับบ้านได้ด้วย นะอ้าวคนข้างหลัง
เป็นทหารครับ
เป็นทหาร บริการอะไรทหาร บริการอะไร สะดวกสบาย บริการดูแลประเทศชาติใช่ไหม ถือปืนจังก้ารอไว้เลยใครโผล่เข้ามายิงตายหมดอ้าวพวัต อาชีพอะไร
ตำรวจครับ
โอ้โหอยู่หัวหินนะสถานบริการเพียบ ขึ้นไปอะไรมาร์เก็ตวิลเลจข้างบนน่ะโอ้โหไอ้ลูกกลมๆใหญ่ๆอะไร
บอลลิ่งครับ
โบลิ่งสถานบันเทิงสนามนั้นใช่ไหมอ้าวยังมีอะไรอีกวิทยวัฒน์
เป็นนายกครับ
เป็นนายก เป็นนายกเดี๋ยวก่อนถามก่อนบอกว่าอาชีพบริการนายกเขาทำอะไรล่ะลุกขึ้นยืนถูกใจมากเลยยืนเลยยืนเลย ไหน วิทยวัฒน์หวังว่านายกเขาให้บริการอะไร
ช่วยเหลือคนยากจนครับ
นายกต้องไปช่วยเองไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องแต่นายกให้ใครไปช่วย
คนอื่น
ให้คนอื่นๆไปช่วยใช่ไหมบริหารจัดการปรบมือให้หน่อยเดี๋ยวได้เป็นนายกแน่ คิดดีมาก
ขับรถรับส่งนักเรียน
คะ ขับอะไรนะ ขับรถรับส่งนักเรียน อะไรคะ
ขับรถประจำทางครับ
ขับรถประจำทาง เอาเดี๋ยวลองฟังก่อนเผื่อมีอะไรดีเอาตอบ
ตำรวจครับ
ตำรวจเห็นไหมอาชีพบริการประชาชน
ขี่ม้าครับ
ขี่ม้าไหน
ม้าที่ชายทะเลฮะ
ขี่ม้าชายทะเล แล้วมันบริการตรงไหนล่ะ
บริการลูกค้าให้นั่ง
อ๋อให้คนนั่งแล้วตัวเองต้องขี่ไหมต้องจูงนะไปนั่งคู่กับเขาได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องจูงนะชั่วโมงละเท่าไหร่
800 บาทนะ
โอ้น่าสนใจ800นี่คนนี้เขาจะไปนั่งก็เลยไม่นั่งเลย800อ่ะอะไร
เป็นครูสอนดนตรีครับ
เป็นครูสอนดนตรีสอนดนตรีชิ้นไหนจ๊ะ เล่นอะไรเป็น สีไวโอลินเหรอฮะ
สแน สแน
อ๋ออะไรนะพูดใหม่ดิ
สแน
สแนร์ แบบไหนอะครูไม่รู้จักอะ อ่ะ เครื่องดนตรี
ตำรวจครับ
เป็นตำรวจ ต่อไปสิริชัย
นักตีกอล์ฟ
ตีกอล์ฟ โอ้นี่ดูให้ดีนะต่อไปในอนาคตจะเป็นธงชัยใจดี2นี่ธงชัยใจดี2เนี่ยจะอยู่ที่หัวหินนี่แหละนะ อยู่สนามไหน ตอนนี้อยู่สนามไหน สนามไหน เป็นโปรหรือยัง กำลังหัดอยู่ใช่ไหม เก่งมากเป็นกำลังใจนะ เอาปรบมือให้เพื่อนๆหน่อย ไปดีกว่าเอาไปดูรูปเพราะฉะนั้นอันนี้คือในเรื่องของการบริการนะ ตกลงรู้จักแล้วนะสินค้าแบบไหนการบริการแบบไหนแต่อันนี้เราต้องซื้อถูกไหมคะเราต้องจ่ายเงินเราต้องแลกเปลี่ยนให้ได้มาทีนี้เราเห็นไหมตัดผม อะไรนะละครอะไรนะล้างรถตัดขนหมา ไม่เธอไม่เห็นมีล้างรถเลย ตัดผมคนอันนี้ใช้บริการรถเมล์ใช่ไหมเอ่ย คุณหมอใจดียิ้มยิ้มแบบนี้ชอบไหมชอบถ้าคุณหมอหน้าบึ้งพอเห็นหน้าเราจับฉีดยาเลยอย่างเงี้ยไปหาไหมไม่บริการไม่ดีเลยฉีดยาก่อนบริการเกินไปไม่ชอบใช่ป่ะ แถมมือหนักอีกต่างหากฉีดทีไรทำไมทุกทีเลย ร้องไห้สะดุ้งทุกทีเลย นะเอาทีนี้ เมื่อไหร่เราถึงไปซื้อ ปัจจัยการเลือกซื้อสินค้าและบริการ นะตรงนี้ให้นักเรียนลองทบทวนนิดหนึ่งของเดิมนะปัจจัยการเลือกซื้อสินค้าและบริการเราจะเลือกซื้อสินค้าและบริการก็ได้ก็ต่อเมื่อหนึ่งเราต้องมีรายได้ หมายถึงอะไรเรามีอะไร เรามีเงิน มีความพึงพอใจ ถูกไหม ร้านนี้ตัดผมไม่หล่อเลยไม่เข้า ใช่หรือเปล่า โอ้ร้านนี้ตัดมาทีไรคุณครูชมว่าหล่อทุกทีเลยเข้านะ ต่อไป ราคาสินค้า มันเกี่ยวตรงไหนจะซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ย เกี่ยวกับราคาไหม เกี่ยวนะแพงเกินไปอย่างพวกเราเนี่ยซื้อได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ฐานะปานกลางแบบเราต้องราคาย่อมเยาต่อไป การโฆษณา ไหนตอนนี้อยากทานขนมอะไรที่มันโฆษณาเยอะๆขนมอะไร มีอยู่ยี่ห้อเดียวนั่นแหละ โอ้หลงเชื่อคำโฆษณามันฝรั่งทอดยี่ห้ออื่นมีไหม มีเยอะแยะ เขาไม่ได้โฆษณาต่อไป อะไร คุณภาพของสินค้าเราไปซื้อร้านข้าวแกงร้านนี้ประจำเลยแต่ถ้าไม่อร่อยเนี่ยเราจะซื้อไหมคะ วันไหนทำไม่อร่อยขึ้นมาอีกวันหนึ่งสองวันเลิกซื้อเลยแสดงว่าไม่อร่อยเหมือนเดิมเลิกซื้อ นะต่อไป อายุของผู้บริโภค แปลว่าอะไร อายุของใคร ของคนซื้ออย่างเด็กๆเนี่ยชอบซื้อขนมซื้อนม อย่างคุณครูไม่ซื้อและนม ขนม คุณครูไปซื้ออย่างอื่นคุณครูไปซื้อปลาซื้อหมู ซื้อผักบุ้ง เนี่ยอย่างคุณครูต้องไปซื้อแบบนั้นใช่เปล่า ซื้อมาแล้วใส่ตู้เย็นไม่ยอมทำ นะเอาต่อไปซื้อยาเพื่อนบอก รสนิยมนะอันนี้รสนิยมก็หมายถึงว่า ชอบสินค้าแบบไหนไทยทำไทยใช้ไทยเจริญชอบแบบของไทยๆชอบแบบของนอกของปลอมเลียนแบบหรือของแท้ๆก็แล้วแต่นักเรียนนะอันนี้แล้วแต่ ว่าใครชอบอะไรอ้าวต่อไปตรงนี้คำว่าการบริโภค เอาตรงนี้จะเขียนแล้วนะ เขียน การบริโภคเขียนบรรทัดที่หนึ่งเลย การบริโภคหมายถึงการรับประทานและการใช้สอย ไม่ใช่รับประทานอย่างเดียวนะคำว่าบริโภค เดี๋ยวนักเรียนจะเคยได้ยินเอ้าบริโภคเข้าไปท้องจะแตกอยู่แล้ว ก็เลยนึกแต่ว่าไอ้การบริโภคนี่มันคือการทานเข้าไปไม่ใช่อย่างเดียวการใช้ด้วยเหมือนนักเรียนกำลังเขียนดินสอเนี่ยนักเรียนก็ใช้ดินสอถูกไหม ใช้ดินสอใช้สมุด อันนี้คือการบริโภค เรียบร้อยยัง อ้าวผ่านหรือยังตรงนี้เข้าใจนะตรงนี้หมายความว่าการบริโภคไม่ใช่การรับประทานเข้าไปอย่างเดียวหรือการกินการดื่มอะไรอย่างนี้นะมันรวมไปถึงการที่เราใช้เสื้อผ้าการที่เราใช้ของใช้ทุกอย่าง นะเป็นอุปกรณ์เครื่องเรียนอะไรอย่างเงี้ย หมายถึงการบริโภคเพราะเราต้องใช้มัน นะเราต้องใช้ เพื่ออะไร เพื่ออะไร เรารับประทานและใช้สอยเพื่ออะไรคะ ทำไมต้องรับประทานทำไมต้องใช้กระเป๋าทำไมต้องใช้ ฮะ ปากกาดินสอทำไมต้องใช้ ฮะเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันให้มันสะดวกสบายใช้แล้วมันลำบากจะใช้ไหม รับประทานเข้าไปแล้วท้องเสียเนี่ยจะรับประทานไหม ไม่นะดินสอเขียนแล้วเนี่ยมือมันเลือดไหลซิบซิบซิบเนี่ยจะเอาไหม ไม่เอาเราใช้เพื่อความสะดวกสบายในการดำรงชีวิตนะ อันไหนที่เป็นพิษเราก็ไม่เอาสิเอาทีนี้อันนี้คือตัวเรา ตัวเราก็คือผู้บริโภคหมายถึงผู้ซื้อสินค้าและบริการ นักเรียนต้องซื้อสินค้าถูกไหม ต้องซื้อสินค้าต้องซื้อนมต้องซื้ออาหารต้องซื้อ ต้องไปจ่ายค่าชั่วโมงเวลาเล่นเกม ถูกไหม เอาเกมกลับบ้านได้ไหม ไม่ได้แต่ต้องจ่ายตังค์นั่ง1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงอันนี้บริการ หมายถึงผู้ซื้อสินค้าและบริการตามความต้องการ ถ้าไม่อยากซื้อจะมีคนบังคับไหม มีแน่ๆแหละ ใครบังคับนักเรียนได้ พ่อแม่ อันนี้จะหมายถึงตัวเราตัวพ่อแม่ของเรา นะ อ้าวทีนี้เราเป็นผู้ซื้อแล้วนะเป็นผู้ซื้อเป็นผู้ซื้อ นักเรียนจะมีสิทธิ์อะไรได้บ้าง มีอยู่ ง่ายๆ อ้าวต่อไปตรงนี้ผ่านนะคะ เอาผ่านอันนี้หัวข้อหลักนะสิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคเอาเขียนใหม่อีกหนึ่งรอบ